ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 445 รวมพล มันเป็นเรื่องยากสำหรับมนุษย์ที่จะลุกขึ้นและยืนอยู่ตรงข้ามกับเผ่ามารและอสูรวิญญาณทั้งหมด เนื่องจากมนุษย์อ่อนแอเกินไป สิ่งสำคัญที่สุดคือมนุษย์ไม่มีมรดกตกทอดเป็นของตัวเอง มีเพียงพึ่งพาการเปลี่ยนแปลงของเทพอสูรเท่านั้น จึงจะสามารถมีความสามารถบางอย่างได้ การที่จะเติบโตท่ามกลางฝูงประชากรที่แข็งแกร่งจำนวนมาก การมีพื้นที่เป็นของตัวเองนั้นยากเย็นแสนเข็ญ แต่ถ้ามีประชากรมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าที่แข็งแกร่งที่จะสนับสนุน มันจะแตกต่างกันอย่างน้อยมันง่ายกว่า นี่เป็นแนวทางจริง ที่จริงแล้วนี่เป็นสิ่งที่องค์กรไถ่ถอนต้องการทำมาตลอด จึงมีขั้นตอนให้เสี่ยวหมวยต่อสู้เพื่อสืบทอดบัลลังก์ของเผ่านกยูง ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ความยากของเสี่ยวหมวยในการสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าเผ่านกยูงนั้นยิ่งใหญ่มาก แม้ว่านางจะได้รับการยอมรับจากราชาอสูรนกยูง แต่ในอนาคตล่ะ นางจะได้รับการยอมรับจากทั้งประชากรและการยอมรับของบรรพบุรุษหรือไม่ นักดาบพยัคฆ์สิงโตของเผ่าพยัคฆ์สิงโตนั้นแตกต่างออกไป เผ่าพยัคฆ์สิงโตเป็นเผ่ามาร และในเวลาเดียวกันก็มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์แม้ว่าทั้งสองเผ่าจะถูกขับไล่ แต่จากการที่เผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์ที่ไม่อาจปราบพวกเขาได้ ก็สามารถบอกได้ว่าท้ายสุดแล้วโลหิตย่อมเข้มข้นกว่าน้ำ เมื่อเผ่าพยัคฆ์สิงโตสามารถพิสูจน์ได้ว่าหลังจากการผสมพันธุ์ของพวกเขาดีกว่าเผ่าสิงโต และตระกูลพยัคฆ์เดิมสถานการณ์ใช่ว่าจะพลิกผันไม่ได้ และสถานการณ์เช่นนี้บรรพบุรุษของเขาจะไม่ปฏิเสธ โอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จนั้นยิ่งใหญ่กว่าเสี่ยวหมวย ที่พยายามอยู่ในเผ่าอสูรนกยูงมาก ถึงอย่างไรตอนนี้ นักดาบพยัคฆ์สิงโตก็มีคุณสมบัติมากมายแล้ว เห็นท่าทางหายใจทีของอาจารย์ถังซานก็รีบเอ่ยว่า พวกเราลองเดินดูทีละก้าวในกระบวนการนี้แล้วกัน สถานการณ์ที่ดีที่สุดคือ สิ่งที่เราคิดแม้ว่าจะถูกหรือไม่อย่างน้อยเรายังมีมิตรภาพกับเสือสิงโต ถังซานไม่ได้กังวลใดๆเกี่ยวกับมิตรภาพกับเผ่าพยัคฆ์สิงโตในอนาคต ถ้าหากไม่มีเขา เผ่าพยัคฆ์สิงโตไม่สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสายเลือดได้ ภายในหลายรุ่น เพียงแต่ว่าเมื่อเกิดการเจริญพันธุ์ ความขัดแย้งทางสายเลือดจะค่อยๆลดลง อย่างน้อยจากตอนนี้พวกเขาก็ยังหนีไม่พ้นความช่วยเหลือจากถังซานความสัมพันธ์เช่นนี้แน่นแฟ้นที่สุด หากผู้ใดคิดจะเอาเปรียบถังซานเผ่าพยัคฆ์ราชสีห์จะต้องทำทุกอย่างเพื่อขวางทางเขาอย่างแน่นอน จางห่าวซวนพยักหน้าและกล่าวว่าที่แท้ตอนที่เจ้าประมูลดาบเทพสังหารนี้ข้าก็มีความคิดเช่นนี้ เจ้าช่างมองการไกลจริงๆถ้าเรื่องนี้สำเร็จข้าจะประกาศความสำเร็จของคุณให้กับองค์กร ถังซานในตัวของเจ้าข้ามองเห็นความหวังจริงๆถัง ซานกล่าวท่านอย่าพูดอย่างนั้นเลย ในฐานะมนุษย์ข้าต้องรับผิดชอบอย่างไม่มีข้อสงสัย นี่เป็นสิ่งที่พวกเราควรทำและต้องทำด้วยกันเราแค่พยายามไปในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้มีประชากรอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ที่จะมีการต่อสู้ หา จางห่าวซวนรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากแล้วกลุ่มไหน ต่อให้ครอบครัวเล็กๆก็ไม่เป็นไรเราต้องพยายามให้ดีที่สุดสะสมน้อยไปหามาก ถังซานพยักหน้ากล่าวว่าเป็นตระกูลเล็กๆจำนวนคนในตระกูลก็น้อยใกล้ถึงขั้นสูญพันธุ์แล้ว แต่นี่ก็เป็นโอกาสของพวกเราเช่นกัน ประชากรนี้เกี่ยวข้องกับศิษย์พี่ใหญ่ มันเกี่ยวกับข้าเหรอวูปิงจี้ชี้นิ้วไปที่ตัวเองด้วยสีหน้าสงสัย ถังซานพยักหน้าให้เขาจากนั้นก็หันไปหาจางห่าวซวนอีกครั้ง อาจารย์ท่านยังจำบัลลังก์น้ำแข็งที่ปรากฏตัวในการประมูลของสิ่งมหัศจรรย์ในวันนั้นได้หรือไม่ ต่อมาหัวหน้าเผ่าหญิงน้ำแข็งคนนั้นก็ยกเลิกการประมูลและนำบัลลังก์น้ำแข็งออกไป จางห่าวซวนพยักหน้าและกล่าวว่าแน่นอนข้าจำได้ ถังซานกล่าวหัวหน้าเผ่าหญิงน้ำแข็งคนนี้มีชื่อว่าหวงปิงปิงตอนนี้นางกำลังรออยู่ในห้องของข้าอยู่ ตอนนี้เขาได้อธิบายสิ่งที่เขาพูดกับหัวหน้าเผ่าหญิงน้ำแข็งซึ่งอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันของเผ่าหญิงน้ำแข็งอย่างละเอียด การเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งนั้นมาจากเผ่าหญิงน้ำแข็งเขาเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ดีนัก เขารู้เพียงว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงของแก่นแท้สวรรค์ของเผ่าวิญญาณแต่เขาไม่รู้ว่ามาจากเผ่าพันธุ์ใด เวลานี้ได้ยินถังซานเล่าให้ฟังถึงเขาจะเข้าใจชาติกำเนิดที่แท้จริง ที่แท้เมื่อก่อนอาจารย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจชาติกำเนิดของตนเองมากนักมารดาของเขาไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นสัตว์ประหลาด สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างช่วยไม่ได้ตลอดมาเขาเกลียดเผ่าภูตผีอสูรและเผ่าภูตวิญญาณเช่นเดียวกับมนุษย์คนอื่นๆเพราะมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นนางมารล้วนประสบปัญหาที่มารดาถูกทำให้อับอายขายหน้า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีโศกนาฏกรรมดังกล่าวในตัวเขา วูปิงจี้ถูกช่วยเหลือโดยองค์กรไถ่ถอนเขาเป็นเด็กกำพร้าและเขาตื่นขึ้นมาโดยธรรมชาติ เขาสามารถควบคุมธาตุน้ำแข็งได้เขาเป็นหนึ่งในเพื่อนของถังซานที่โดดเด่นมาก เขาถูกส่งตัวไปที่สถาบันไถ่ถอนในเมืองเคเรดีและเติบโตขึ้นมาภายใต้การเลี้ยงดูของอาจารย์ และกลายเป็นลูกศิษย์ของกวนหลงเจียงสำหรับชีวิตของตัวเองเขาไม่ได้สำรวจมากเช่นเดียวกับคนอื่นๆทุกคนทั้งหมดเป็นเด็กกำพร้าและส่วนใหญ่เป็นผลมาจากโศกนาฏกรรม แต่หลังจากฟังบทวิเคราะห์ของถังซานแล้ววูปิงจี้ถึงได้รู้ว่ายังมีสถานการณ์เช่นนี้อยู่ เขาไม่เพียงแต่คิดว่ามันเหลือเชื่อแต่ยังมีความรู้สึกที่แข็งแกร่งและต้องการที่จะค้นพบความลึกลับของโลกนี้ เมื่อรู้สึกถึงลมหายใจที่ถี่กระชั้นของศิษย์พี่ใหญ่ถังซานกล่าวว่าหัวหน้าเผ่าน้ำแข็งนางยังรออยู่ในห้องของข้า นางเพียงต้องการดูว่าศิษย์พี่ใหญ่สืบทอดการเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งจริงหรือไม่ และในอนาคตหากศิษย์พี่ใหญ่ต้องการที่จะยกระดับการบ่มเพาะของตนเองกุญแจสำคัญอยู่ที่เผ่าหญิงน้ำแข็ง หากเราสามารถให้ผู้หญิงน้ำแข็งตกลงที่จะผสมพันธุ์ลูกหลานของเราผ่านการแต่งงานประชากรนี้จะอยู่ข้างเราอย่างไม่ต้องสงสัย หัวหน้าเผ่าน้ำแข็งเคยกล่าวไว้ว่าแม้ว่าเผ่าหญิงน้ำแข็งจะอ่อนแอ แต่นักรบระดับพระเจ้าขึ้นไปมีมากกว่า20คนนี่เป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก ถังซานอธิบายความคิดของตนให้ชัดเจนวูปิงจี้ฟังแล้วมีสีหน้าซับซ้อน แต่จางห่าวซวนกลับยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่เขาได้ยินว่าเผ่าหญิงน้ำแข็งมียอดฝีมือระดับเทพมากมาย เขากำหมัดแน่นอย่างตื่นเต้นถ้าประชากรดังกล่าวสามารถถูกรวมตัวเป็นมนุษย์ได้มันก็จะดีสำหรับมนุษย์อย่างมาก มันต่างจากเผ่าพยัคฆ์สิงโตแม้ว่าเผ่าพยัคฆ์สิงโตจะยอมรับมนุษย์และกลายเป็นพันธมิตรของมนุษย์ แต่พวกเขาก็ไม่มีทางที่จะแต่งงานกับมนุษย์ได้มนุษย์จะได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่จะไม่เป็นประโยชน์ต่อสายเลือดมากนักแต่เผ่าหญิงน้ำแข็งนั้นต่างออกไป ถ้าเผ่าหญิงน้ำแข็งยินดีที่จะแต่งงานกับมนุษย์นั่นหมายความว่ามนุษย์สามารถสืบทอดสายเลือดของเผ่าหญิงน้ำแข็งได้ และมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงแก่นแท้น้ำแข็งนี่เป็นส่วนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเต็มรูปแบบ เผ่าหญิงน้ำแข็งที่ต่อสู้เพื่อโครงสร้างทางกายภาพของมนุษย์มีความสำคัญมากกว่าตระกูลพยัคฆ์สิงโต จางห่าวซวนแอบคิดอยู่ในใจ เร็วเข้ารีบไปหานางอย่าให้หัวหน้าตระกูลรอ ข้ายินดีที่จะเข้าร่วมจางห่าวซวนไม่สามารถรอที่จะพูดได้ ยังไปไม่ได้ทันใดนั้นเสียงกังวลก็ดังขึ้นทุกคนหันหน้าไปมอง เห็นเฉิงจือเฉิงลุกขึ้นยืนอย่างร้อนรนดึงวูปิงจี้ที่อยู่ข้างๆไว้ เมื่อรับรู้ได้ถึงสายตาที่แปลกของทุกคนใบหน้าอันงดงามของเฉิงจือเฉิงพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ นางมองวูปิงจี้แล้วกล่าวว่าไปไม่ได้ศิษย์พี่ใหญ่ท่านไปไม่ได้ข้าไม่ให้เจ้าไป ถังซานฉลาดมากจากสีหน้าของเฉิงจือเฉิงก็เข้าใจทันทีว่านางกังวลเรื่องอะไร ชั่วขณะนั้นก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ตนเองไม่สนใจความคิดของศิษย์พี่หญิงท่านนี้เลย รีบอธิบายทันทีศิษย์พี่หญิงท่านวางใจได้การเชิญศิษย์พี่ใหญ่ไป เพียงเพื่อพิสูจน์ให้หัวหน้าเผ่าหญิงน้ำแข็งเห็นว่า ลูกหลานที่เกิดหลังจากการแต่งงานกับมนุษย์กับเผ่าหญิงน้ำแข็งเข้าด้วยกัน สามารถเปลี่ยนแปลงร่างน้ำแข็งได้ และฝึกฝนวิชายุทธที่เข้มแข็งมากได้ข้าไม่ได้ให้เขาไปแต่งงานกับใครท่านวางใจได้ ในอนาคตต่อให้ต้องแต่งงานกับเผ่าหญิงน้ำแข็งองค์กรไถ่ถอนของพวกเราก็มีคนอยู่อีกมากไม่ใช่ศิษย์พี่ใหญ่หรอก เฉิงจือเฉิงเบือนหน้าหนีไปการแต่งงานหรืออะไรกันล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ